ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก Broker ATFX นะคะ ประจำวันที่ 8 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะ เมื่อคืนนะคะก็จะมีแถลงการจากประธานาธิบดีคุณโจไบเดนเนาะซึ่งคุณโจไบเดนก็ออกมาพูดเกี่ยวกับแผนการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 2 ล้านล้านของท่านนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งสำคัญนะคะ ตอนตีหนึ่งก็จะมีการประชุม FOMC นะคะ เดี๋ยวมิวจะมาอ่านสรุปให้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์วันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงตลาดอเมริกานะคะ1 ทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการประกาศ unemployment claim นะคะ ก็คือ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ คาดการไว้อยู่ที่ 682,000 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ ตอน 5 ทุ่มนะคะ จะมีการแถลงการจากคุณเจอโรม พาเวลนะคะ ท่านนี้ก็เป็นประธานเฟดนะคะ ถ้าใครเทรดสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ระวังความผันผวนด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานข่าวประชุม FOMC เนี่ย ตอนข่าวมาเนี่ย ดอลลาร์ไม่ค่อยวิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าวิ่งก่อนหน้าข่าวไปแล้ว วันนี้ก็อาจจะมีเหตุการณ์เดิมนะคะ ช่วงตลาดอเมริกาเปิดเนี่ยอาจจะวิ่งก่อนที่จะมีการแถลงการของคุณเจอโรม พาเวลก็ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดการแถลงการของ FOMC เมื่อวานนะคะ ก็คือ โดยสรุปนะคะ คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินหรือว่า FOMC เนี่ยของเฟดเนี่ยเขาก็มีมติที่จะคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 0 จนถึง 0.25% นะคะ แล้วก็คือเขาประชุมเมื่อวันที่ 16 กับ 17 มีนาคม ซึ่งตอนนี้ก็สรุปประชุมแล้วก็ออกมาแถลงการวันนี้นะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณเพิ่มเติมด้วยว่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนถึงปี 2023 นะคะ นอกจากนี้เฟดก็ยังเพิ่มตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปี 2021 นะคะ ก็หรือว่าปีนี้นะคะ สู่ระดับ 6.5% นะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 3.3% นะคะ แล้วก็เฟดที่ก็ให้คำมั่นเพิ่มเติมนะคะ ที่จะเดินหน้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE ต่อไปนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็คือ 1.2 แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ แล้วก็เฟดก็จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐวงเงิน 80,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ซื้อตราสารหนี้ที่มีสินทรัพย์ที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันในการจำนองนะคะในวงเงิน 40,000 ล้านดอลลาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ทางด้านกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขการขาดดุลการค้าของสหรัฐด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้สหรัฐขาดดุลเพิ่มเติม 4.8% นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 7.11 หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ด้วยนะคะ เพราะคาดการไว้อยู่ที่ 7.05 นะคะ แต่ว่าขาดดุลจนถึง 7.11 หมื่นล้านนะคะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็ยังออกมาบอกเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะคะ การนำเข้าเนี่ยลดลง 0.7% นะคะ แล้วก็ส่งออกก็ลดลงด้วย 2.6% นะคะ แล้วก็การขาดดุลกับจีนนะคะ ก็ขาดดุลลดลงนะคะ ก็อยู่ที่ 6.2% นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 1.46 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ อันนี้คือภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ตัวเลขที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวเลขของเดือนกุมภาพันธ์เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คือ WHO เนี่ยเขาระบุว่าการเชื่อมโยงกันระหว่างวัคซีนโควิด-19 ของบริษัทแอสตราเซเนกาที่เคยเป็นข่าวคราวก่อนนะคะ ตอนนี้ออกมาบอกเพิ่มเติมว่า มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะ แล้วก็พร้อมกับจำนวนเกล็ดเลือดต่ำด้วย แต่ว่าคือมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ว่า WHO เนี่ยยังไม่มีการยืนยันแน่นอนนะคะ บอกว่าอาจจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการฉีดวัคซีนนะคะ นอกจาก WHO แล้วก็ยังมี EMA นะคะ EMA นี่เขาเป็นองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปนะคะ เขาก็ออกมาแถลงการเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่ามีความเชื่อมโยงกันที่จะเป็นไปได้ในการใช้วัคซีน โควิด-19 ของแอสตราเซเนกาเนี่ยกับการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือพูดไปทางเดียวกันกับ WHO เนาะ ซึ่งก็บอกว่า มันเป็นเรื่องสำคัญที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ที่ได้รับวัคซีนดังกล่าวต้องตระหนักถึงความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังต่อการเกิดอาการต่างๆในช่วง 2 สัปดาห์แรกหลังการฉีดวัคซีนนะคะ อาการต่างๆเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ การหายใจติดขัด อาการปวดหน้าอก อาการบวมที่ขา แล้วก็อาการเจ็บที่ท้อง ปวดศีรษะ สายตาพร่ามัว บวมที่ผิวหนังนะคะ ก็เรียกว่าก็ต้องระวังผลข้างเคียงต่อเนื่องไปจนถึง 2 สัปดาห์นะคะ ว่าจะมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า ตัว EMA เนี่ยเขาก็ยังบอกว่าประโยชน์ในการฉีดมากกว่าผลข้างเคียงนะคะ แล้วก็ที่เอาข่าวนี้มาอ่าน เพราะว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยเขาจะใช้วัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยฉีดเป็นหลักด้วยนะคะ จะไม่เหมือนทางอังกฤษกับอเมริกาเนาะ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยก็จะใช้เป็นของโมเดอร์นากับของไฟเซอร์นะคะ อเมริกาก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจะใช้แอสตราเซเนกาเป็นหลักนะคะ ก็อาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นในสกุลเงินยูโรได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูกราฟยูโรนะคะ อย่าง EU เนี่ยเขาก็ปรับขึ้นตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาเนาะ ก็มีการปรับราคาขึ้นนะคะEG ก็ด้วยนะคะ เหมือนยูโรจะแข็งค่านะคะ ยังไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าววัคซีนเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างก็คือผลกระทบในทางเศรษฐกิจนะคะ อาจจะต้องรอต่อเนื่องไปนะคะ เพราะว่าการกระจายวัคซีนที่ช้าเนี่ยก็จะทำให้ประเทศเนี่ย ฟื้นฟูช้าลงนะคะ อาจจะไม่ทันกับอเมริกาแล้วก็อังกฤษด้วยนะคะ สำหรับการวิเคราะห์กราฟโดยละเอียดนะคะ แล้วก็ข่าวอื่นๆเกี่ยวกับน้ำมันหรืออะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิวนะครับ เมื่อกี้คุณมิวพูดถึงEMA นะครับที่เป็นองค์กรยาของยุโรปใช่ไหมครับ ผมก็ไปนึกถึงนี่เลยครับ Exponential Moving Average <laughs> นะครับ
ใช่ค่ะ ย่อว่า EMA เหมือนกันนะคะ
โอเคนะครับ มาถึงที่ข่าวของผมเองนะครับก็จะเป็นข่าวญี่ปุ่นครับรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิดรายวันนะครับ รายวัน วันที่3ตั้งแต่วันที่30นะครับตอนนี้เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้คือพุ่งมามากกว่า 3,000 รายในวันเดียวนะครับซึ่งเป็นยอดสูงสุดในรอบ2เดือนเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ทั้งที่เพิ่งประกาศยกเลิกมาตรการฉุกเฉินไปนะแล้วก็เจอคนติดเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับก็ ค่อนข้างเลวร้ายนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับต่อมาเป็น FOMC นะครับที่ประกาศกันเมื่อวานนะครับสรุปนะนี่คือสรุปโดยคร่าวๆแล้วนะครับก็คือว่าตอนนี้เฟดจะยังคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับอยู่ที่ 0.00 ถึง 0.25% นะครับ แล้วก็ยังปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจอเมริกานะครับปี 2021 กับ 2022 นะครับ
หนูคะเมื่อกี้เมลก็อ่านข่าวนี้
ครับ อ้าวเหรอครับขออภัยครับ
<laughs> เป็นข่าวแรกเลยเขาปรับขึ้นคาดการณ์แล้วก็คงมาตรการ
โอ้โห
QE ด้วยค่ะ
โอ้ขออภัยครับขออภัยจริงๆครับ นะผมมัวแต่โฟกัสในเรื่องของการ
อ่า
ดูกราฟอยู่นะครับขออภัยคุณมิ้วจริงๆครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ถ้าข่าวต่อไปเลยนะข้ามไปข่าวต่อไปนะครับ ข่าวน้ำมันนะครับก็มี EIA นะครับ EIA หรือว่าองค์การสารสนเทศด้านพลังงานของอเมริกานะครับก็บอกว่า สต็อกน้ำมันดิบของอเมริกานะครับลดลง 3.5 ล้านบาร์เรลนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นรายงานตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนจนถึงวันที่2เมษายนนะครับ ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือ น้ำมันที่ถูกกลั่นออกมาแล้วนั่นเองนะครับโดยที่API นะครับ API หรือว่าสถาบันปิโตรเลียมของอเมริกาเนี่ย รายงานครับว่า มีสต็อกน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นนะครับน้ำมันเบนซินเนี่ยเพิ่มขึ้น4ล้านบาร์เรลนะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.5 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะครับก็ปรับเปลี่ยนนะครับจากน้ำมันดิบไปเป็นน้ำมันที่กลั่นแล้วเรียบร้อยนะครับก็อาจจะ เป็นการเตรียมการนะครับเพื่อที่ จะรองรับการปริมาณการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะก็ปรับเปลี่ยนจากน้ำมันดิบเป็นน้ำมันที่พร้อมใช้นั่นเองนะครับ แก้เขินเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่านะครับกราฟวันนี้นะ ติดตามราคาจากเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานนะครับผมบอกว่า น่าจะมีการเด้งก่อนใช่ไหมครับก็จะมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะสามารถอ่อนค่าต่อลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับดู อย่าง EU เมื่อวานนะครับ EU เมื่อวานถ้าเกิดทุกคนสังเกตเห็นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นshooting star ใช่ไหมครับแต่ว่าที่จังหวะนี้มันไม่ควรเข้าเพราะว่า shooting star ที่มันเกิดครับมันไม่ได้เกิดบนแนวรับแนวต้านใดๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีแนวรับ ไม่มีแนวต้านที่เป็นแนวต้านแนวนอนหรือว่าเป็นจาก trend line เลยนะครับอาจจะมีแนวต้านจากตัวของ Fibo นะจากตัวของ Fibo นะครับที่สามารถเอามายันได้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ โอเคสำหรับการกลับตัวหรือว่าพักตัวนะครับเป็น shooting star นะแล้วก็ประกอบกับ แนวต้านนะครับ โอเคเนาะตรงนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พอมันเป็น shooting star เสร็จแล้วเนี่ยราคาก็ไม่ได้ลงไป แรงมากนะครับมันเหมือนเป็นการพักตัวหลังจาก ที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย EU ช่วงนี้ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็ ตอนแรกกะว่าราคาน่าจะลงมาแต่ที่เส้นแนวรับนะครับคือประมาณ 1.1833 เนาะแต่ว่ามันลงมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะ เทรดลำดับถัดไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ การเล่น breakout แล้วนะครับ ก็คือการไล่ไล่ราคาหลังจากที่ราคามันขึ้นไปทำ new high นั่นเองนะครับ ราคาที่เราสมควรจะกด buy นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ 1.11899 นะครับหรือว่า 1.1900 ก็ได้นะครับ ให้ราคาหรือว่าให้ตัว body ของแท่งเทียนนะครับ ให้มันเกินราคานี้ขึ้นไปนะครับ เราค่อยกด buy นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะ breakout พอดีนะครับ โดยที่ stop loss นะครับ เราก็รอให้มัน ลงมาทำ low ก่อนนะครับ ให้เห็น low ก่อนแล้วเราค่อยใช้ stop loss นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น stop loss เลยนะ สมมติมันขึ้นไปเลยโดยที่ไม่มีการรอราคาแล้วนะครับ ไม่มีการย่อลงมาต่ำกว่านี้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น stop loss ของเรานั่นเองนะครับ รอให้มาถึงตรงนี้กด buy stop loss อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะ ก็ ถ้าหากว่าเป็น day trade เนาะถ้าหากว่าเป็น day trade คุณอาจจะใช้ high เดิมนะ ใช้ high เดิมของมันเป็นจุด take profit ได้นะครับ ก็ จากจุดที่มันจะ break out ขึ้นมานะครับ ก็ มีระยะ take profit ให้เราอีกประมาณ 87 pip นะครับ นี่สำหรับ EU นะครับ แต่มี แฟนคลับนะ request มานะครับว่าให้วิเคราะห์ EG ให้หน่อย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ตามราคาของ EG นะ แต่ถ้าเกิดวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าวิเคราะห์ตาม เทคนิคแล้วนะครับ ตอนนี้ EG คือ เปลี่ยนเทรนด์นะเปลี่ยนเทรนด์แล้วเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำการ break out ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ ข้างในกันนะครับ มาวิเคราะห์ข้างในกัน ถ้าหากว่า เขาอ่ะติด sell อยู่นะครับ ผมถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์แบบเข้าข้างนะว่าคนที่ติด sell อ่ะ ราคาต่ำสุดที่ตัว EG จะสามารถลงมาได้นะครับ หลักการ break out นะมันจะมีอยู่ 3 แบบใช่ไหมครับหนึ่งคือ ราคา break out ขึ้นไปเลยโดยที่ไม่มีการย่อใช่ไหมครับ แบบที่ 2 คือราคา break out ขึ้นไปครับ เสร็จแล้วก็ลงมาแตะที่แนวรับแนวต้านที่มันเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ กลับไปในทิศทางเดิมคือเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ แล้วก็แบบที่ 3 คือการ break out ขึ้นไป แล้วก็กลับลงมาในแนวโน้มเดิมนะครับ เราเรียกมันว่า false break out นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยาก ถ้าให้ผมวิเคราะห์แล้วก็เข้าข้าง คนที่กด sell ไว้นะ ก็จะต้องเป็น break out แบบที่ 2 ครับ คือการที่ราคาย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ลงมา test กับ จุดแนวต้านที่เบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ กลับตัวขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะสามารถแก้ได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรา จำเป็นที่จะต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อนว่า มัน ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยมันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่หรือมันถึงจะพักนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันขึ้นมาประมาณ 150 นะ 150 pip นะครับมาถึงพักรอบนึงเนาะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 120 pip แล้วก็พักรอบนึง แต่ว่ารอบนี้นะครับขึ้นมาค่อนข้างสูงนะขึ้นมาประมาณ 180 pip นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่มันจะพักได้จริง แต่ว่ามันจะลงมาถึงที่แนวต้านได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าหากว่าลงมาไม่ถึงนะ เรามีแผนสำรองไหมนะครับ มีแน่นอนครับ เราอาจจะใช้ Fibo ได้นะครับ ใช้ Fibo หาจุดที่มันน่าจะสามารถลงมาพักได้ ก็จะมี 3ตำแหน่งนะ3ตำแหน่ง ตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่มันลงมาเจอกับแนวต้านนี่มันผ่านไปเลยใช่ไหมครับ ตำแหน่งแรกนะครับ 61.8% นะครับ ที่ 0.08589 นะครับ หรือว่าอีกประมาณ 38 pip นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เป็นตำแหน่งแรกนะครับ ที่ราคาน่าจะลงมาได้นะครับ ถ้าลงมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะขึ้นต่อได้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ EG เนาะแล้วก็ทองนะครับ ทองยังเป็นแนวโน้มเดิมนะครับยังเป็นแนวโน้มเดิม เรายังจะรอที่จะกด break out buy อยู่นะครับ จนกว่ามันจะทำให้เราเห็นว่ามัน pattern ตรงนี้มันไม่ใช่ double bottom แล้วนะครับ มันไม่ใช่ double bottom นะครับ การที่มันจะเป็น double bottom นะครับ ตัวขาทั้งสองขาเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เวลาในการขึ้นลงเท่ากันนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการลีลาทำให้ขาฝั่งนี้เสียแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าราคายังไม่สามารถทะลุได้ในเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่ double bottom ละเราจะไม่มองเป็น pattern กลับตัวนะครับ เราจะมองเป็น sideway แทน โดยที่เราจะตีกรอบของมันให้เป็นกรอบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เทรดในกรอบนะครับ ขึ้นมานะครับ เรากด sell นะครับ ถ้าเกิดลงมาเรากด buy แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่ามันสามารถ break out ไปได้ไหมนะครับ จุดตัดสินก็คือประมาณ 1745 นะครับ แล้วก็จุดที่confirm ว่าน่าจะกลับตัวขึ้นไปได้แล้วจริงๆ คือประมาณ 1752 นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทองนะครับ ในช่วงระยะสั้นๆ แบบนี้เรายังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ครับผม โอเคสำหรับการอ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ประมาณนี้ครับ ใครที่อยากให้เราวิเคราะห์ตัวไหนให้นะ ติดตัวไหนให้วิเคราะห์ตัวไหนให้สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ ทั้งในเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นคอมเมนต์นะครับ เราจะมาทำการวิเคราะห์ให้ในวันถัดไปนะครับ หวังว่าจะไม่สายเกินไปนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ